Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวนะครับวิธีกู้เงินนะครับ ชอบใจสูงสุด 50,000 บาทผ่านแอป เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แค่ 5 นาทีรู้เรื่องนะครับสำหรับกู้เงินกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ผ่านแอป เซเว่นนะครับแค่ 5 นาทีนะครับรู้ผลอนุมัติได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับกู้เงินสูงสุด 50,000 กับสินเชื่อหมุนเวียน ชอบใจนะครับผ่านแอป 7-Eleven นะครับอนุมัติภายใน 5 นาทีพร้อมเช็คเงื่อนไขได้ที่นี่นะครับ สินเชื่อหมุนเวียนชอบใจนะครับของ SCB ให้บริการสมัครผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน 7-Eleven นะครับเพิ่มความสะดวกในการขอสินเชื่อ การได้รับวงเงินสำหรับการผ่อนชำระสินค้าจำเป็น ตามที่ต้องการรวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดได้ทันใจนะครับ โดยจุดเด่นของสินเชื่อดังกล่าวนะครับคือสมัครง่ายไม่ต้องยื่นเอกสารรายได้ในการสมัครนะครับ รู้ผลอนุมัติภายใน 5 นาทีไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดอายุการใช้วงเงินนะครับ ไม่เสียดอกเบี้ยหากยังไม่ใช้วงเงินแบ่งชำระได้สูงสุด 36 งวดหรือ 36 เดือนนะครับสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการให้บริการภายใต้ Sandbox ของธนาคารโดยเงื่อนไขการอนุมัติสินเชื่อนะครับ อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมเป็นไปตามที่ธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดนะครับ แล้วก็สามารถเบิกถอนเงินสดออกมาใช้ได้นะครับและฟรี ค่าอากรสแตมป์นะครับร้อยละ 0.05 ของวงเงินอนุมัตินะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังกำหนดดอกเบี้ยเงินกู้สูงสุด 25% ต่อปีวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 64 ถึง 31 มกราคม 65 ดอกเบี้ยเงินกู้ 0% ตลอด 3 รอบบิลนะครับ อันนี้ตั้งแต่นะครับ ที่ ผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 64 ถึงวันที่ 31 มกราคม 65 นะครับอันนี้ก็คือ 0% แต่ว่าผ่านมาแล้วนะครับ โอเคแล้วทีนี้เราก็มาดู เงื่อนไขบริการการสมัครสินเชื่อหมุนเวียนนะครับชอบใจนะครับ 7-Eleven นะครับ 1 ผู้สมัครมีอายุระหว่าง 20-59 ปีนะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุด 50,000 บาทต่อคน โดยไม่ต้องส่งเอกสารรายได้นะครับยอดขั้นต่ำในการซื้อสินค้าตั้งแต่ 300 บาทขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับที่ สามารถติดต่อได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเงื่อนไข แล้วก็วิธีสมัครสินเชื่อหมุนเวียนนะครับชอบใจนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นมีขั้นตอนดังนี้ เปิดแอปพลิเคชันเซเว่นแล้วเลือกสินเชื่อที่หน้าแรกนะครับ 2 กดปุ่มสนใจสมัครสินเชื่อ 3 นะครับสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ 4 เลือกประเภทสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ 5 ส่งคำขอสินเชื่อนะครับ แล้วก็ 6 คุณจะได้รับ ข้อความ SMS ยืนยันการอนุมัติสินเชื่อจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ คุณจะได้รับ แจ้งเตือนเมื่อ วงเงินผ่านอนุมัติจากแอป 7-Eleven นะครับแล้วก็ 8 เริ่มใช้วงเงินชอบใจ ของ 7-Eleven ผ่านแอป SCB Easy ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อหมุนเวียนชอบใจผ่านแอป 7-Eleven เพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขานะครับหรือศูนย์บริการลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ SCB Call Center 02 แล้วก็ 777 แล้วก็777 หรือเว็บไซต์ scb.co.th นะครับก็ไปลองยื่นขอสมัครกันดูนะครับสำหรับสินเชื่อชอบใจนะครับจากแอป 7-Eleven นะครับผ่านธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCB นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากข้อมูลดีๆเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ